สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางครัวโคตรอร่อยของเรานะครับ ก็จะมาสาธิตนะครับ แนะนำแล้วก็สอนวิธีการเลือกซื้อเนื้อหมูนะครับ ที่จะเอามาหมักแล้วก็ทำเป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยโคตรอร่อยนะครับ วันนี้นะครับเรามีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คืออย่างตัวแรกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสันนอกหมูนะครับ ลักษณะเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอย่างร้านของเราเนี่ย เวลาเราไปเลือกเนื้อหมูนะครับ เราเน้นเนื้อหมูที่เราไว้ใจได้นะครับ ส่วนมากเราก็จะซื้อจาก ห้างนะครับ หรือว่าถ้าเป็นร้านค้าก็เป็นร้านค้าที่เราไว้ใจว่าหมูที่เขาเอามาขายเนี่ยเป็นหมูที่ ได้รับการขุนมาอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ส่วนมากนะครับก็บอกตรงๆเลยว่าเราเน้นย้ำว่าส่วนมากเราก็จะซื้อหมูจากแมคโครนะครับ ตัวนี้เป็นสันนอกนะครับ ลักษณะของเนื้อหมูนะครับ สีสันจะเป็นแบบนี้นะครับ หมูราคาถูกๆที่ขายอยู่ตามข้างทางนะครับ ที่เขาบอกว่าหมูราคาถูกนะครับกิโล100กว่าบาทนะครับ บางทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าหมูมีหลายลักษณะ หมูสันนอกบางทีถ้าเขาขายถูกๆนะครับ ก็อาจจะเป็นหมูที่ตายนะครับ หมูที่ตายที่เกิดจากการที่ตายเบียดกันตายนะครับ ไม่ได้ตายโดยวิธีการ ทางกระบวนการของทางโรงฆ่าสัตว์นะครับ แต่ว่าอาจจะตายเกิดจากการเบียดเสียดกันตาย หรือว่าร้อนอากาศร้อนแล้วก็ตายแบบนี้นะครับ เนื้อหมูแบบนี้บางทีเขาก็จะเอามาขายกันตามข้างทาง แล้วเขาก็บอกว่าเห็นไหมเนื้อหมูมันราคาถูกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าร้านเรานี่เราจะค่อนข้างที่จะเน้นย้ำนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของเนื้อหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสันนอกนะครับ เราก็เอามาหั่นนะครับ เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ หั่นตามขวางก่อนนะครับ ให้มันเป็นแว่นๆนะครับ เป็นแผ่นๆแล้วเราก็เอามาซอยนะครับ ก็ความกว้างนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ประมาณ1เซนนะครับ1เซน นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมานี้คือสันคอหมูนะครับ สันคอหมูตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับให้ซื้อที่แมคโครนะครับ เพราะว่าแมคโครเนี่ยหมูของเขาเนี่ยลักษณะของสันคอนี่มันก็จะ มี ส่วนประกอบต่างๆนะครับ มีไขมันนะครับมีเส้นเอ็นแล้วก็มีพังผืดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรุ่งริ่งรุ่งริ่ง ถ้าเราไปซื้อสันคอหมูนะครับ จากร้านทั่วๆไป หรือว่าร้านที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย เวลาเราเอามาหั่นเนี่ยมันจะยากมากๆเลยนะครับ หั่นออกมามันจะไม่เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างของเรานี่เราซื้อจาก ส่วนมากนะครับ จะซื้อจากแมคโครนะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยเวลาเราเอามาหั่นเนี่ยมันก็จะ ได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไขมันส่วนที่เป็นพังผืดมันก็ยังคงยึดอยู่ติดกันนะครับ สีสันของสันคอหมูนะครับ จะต้องเป็นสีลักษณะแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ถ้าสีมันจืดๆนะครับ ออกไปทางจืดๆนะครับ ก็แสดงว่าเป็นหมูหนุ่มนะครับ ที่ยังไม่ได้อายุแล้วก็ บางทีก็อาจจะไม่ใช่หมูขุนก็ได้นะครับ ของเรานะครับจะขายดีหรือไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่คุณภาพของเรานะครับ ตัวสันคอหมูเนี่ยเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีเส้นเอ็นแล้วมีพังผืดนะครับ มีไขมันนะครับบางลูกค้าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะแข็งหรือเปล่านะครับ ในความเป็นจริงเนี่ย เนื้อหมูนะครับ ตรงส่วนที่เป็นสันคอหมูนะครับ จะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด แล้วก็เนื้อจะนุ่มที่สุดนะครับ นุ่มกว่าสันนอกอีกนะครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ พอๆกับหมูสามชั้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกแล้วก็ นำหมูมาหั่นนะครับ วิธีการหั่นก็คล้ายๆกับ สันนอกนะครับ ก็คือตอนแรกเราก็หั่นให้มันเป็นแผ่นๆนะครับ เป็นแผ่นๆเสร็จแล้วเราก็เอามาซอย เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อนะครับ ก็คือปีกกลางไก่นะครับ นี่นะครับ จริงๆเป็นปีกกลางไก่นะครับ แต่ว่าเรานำมาผ่าครึ่งนะครับ เป็นผ่าซีกผ่าครึ่งๆนะครับ เพราะถ้าเราไม่นำมาผ่าครึ่งนะครับ ปีกกลางไก่มันก็จะชิ้นใหญ่ แล้วก็เวลาเรานำมาทอดเนี่ยบางทีมันก็สุกไม่ถึงข้างในนะครับ วิธีการเลือกปีกกลางไก่นะครับ ก็ต้องดูนะครับ ดูความสดนะครับ ดูที่เนื้อนะครับ เนื้อลักษณะจะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณตรงปลายนะครับ ตรงข้อกระดูกสองข้างนี้นะครับ จะไม่มีสีเขียวนะครับ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้า เพื่อนๆไปเลือกปีกกลางไก่แล้วก็ดูนะครับ ตรงกระดูกข้อต่อสองข้างนี้นะออกเป็นสีเขียวนิดๆนะครับ แสดงว่าเป็นปีกกลางไก่ที่ไม่สดแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ต้องค้างคืนมา 2-3 คืนแล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาเรานำมาผ่าครึ่งนะครับ เลือดก็ยังคงมีสีแดงนะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวเนื้อนะฮะตัวเนื้อไก่จริงๆเนี่ยก็จะออกเป็นสีชมพูนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเลือกปีกกลางไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็นเนื้อหมูนะครับ สูตรในการหมักนะครับ เราจะใช้สูตรเดียวกันนะครับ คือปริมาณเครื่องปรุงจะเท่าๆกันนะครับ ถ้าหมักเซตละ5กิโลเนี่ยนะครับ เครื่องปรุงจะเท่ากันทุกอย่างนะครับ ก็ ฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นความรู้นะครับ เวลาไปเลือกซื้อเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่นะครับ ก็ขอให้เลือกตามแบบที่เราแนะนำนี้นะครับ แล้วก็รับรองว่า สินค้าของคุณเนี่ยนะครับ จะออกมามีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีความสดมีความอร่อยนะครับ ลูกค้ากินแล้วลูกค้าก็จะติดใจนะครับ ซื้อไปแล้วเขาซื้อไปแล้วนะครับ แม้ว่าราคาจะมีราคาเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าเขาซื้อไปแล้วเหมือนกับว่าเขาก็โอเค เขาได้รับของที่ดีแล้วเขาจะไม่เสียดายเงินนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่การที่เขาจะกลับมาหาร้านคุณอีกนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือเทคนิคนะครับ วิธีการเลือกซื้อนะครับวัตถุดิบของร้านครัวโคตรอร่อยของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตรงไหนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าตามไม่ทันก็สามารถที่จะทักแชทมาคุยกับทางร้านของเราได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ